อ่ะ ณ ช่วงเวลาต่อจากโน้นไป
หนีไป
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
กับเวลาที่ท่านลอยคอ
รอคอย
ในท่าแนะ สวีดัส
สวัสดี
ฝั่งนี้ไม่เล่นด้วยกันเลยจ้า ชายเมียง ต้องมีอารมณ์ร่วมก่อนชายเรียง
เรียงราย
อิตาลดุษ
อุตรดิตถ์
อุดีทานอน
นอนธานี
เลย
เลย
โอ้จะทวนทำไมเลยคำเดียว อ้าววันนี้ก็ได้พบได้เจอกันสักยี่สิบสองนาที ก่อนที่ท่านไพวันจะเข้างานต่อไป งานต่อไปท่านเห็นใจท่านบ่ายสามนะโยมนะอะไรเล็กน้อยๆอันดับแรกเลยครับท่านพศไพวันครับจับไมค์ครับผม
ครับอาจารย์
มีหลากหลายเลย ทุกคนก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองเพราะเราสำคัญที่ไหนโยม
ใจ
เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย
ใช่
ดังใครดังนี่สาธุหนึ่งครั้งสตังค์เต็มกระเป๋า สาธุอีกครั้งสตังค์เต็มกองกระเป๋า สาธุอีกครั้งสตังค์เต็มธนาคาร
สาธุ
เงินเราเหรอฮะ
เงินคนอื่น คนเราสำคัญที่ไหน
ใจ
เขาบอกเหนื่อยแล้วก็เหนื่อยได้แต่อย่าเหนื่อย
ใจ
ท้อแล้วก็ท้อได้แต่อย่าท้อ
ใจ
เหนื่อยแล้วก็เพลียได้แต่อย่าเพลีย
ใจ
ฝืนก็ฝืนได้แต่อย่าฝืน
ใจ
หายแล้วก็หายได้แต่อย่าหาย
หายใจ
หายใจก็ตายแล้วสิ พอจิตใจเราดีเราก็จะทำแต่ความ
ดี
เป็นลูกก็จะเป็นลูกที่
ดี
เป็นพี่ที่
ดี
เป็นเพื่อนที่
ดี
เป็นพ่อแม่ที่
ดี
เป็นชาวพุทธที่
ดี
และเราจะโชค
ดี
และเราจะไม่ตาย
ดี
และเราจะไม่ตายไปจากความดี
อืม
วันนี้มาทำความดีด้วยการฟังธรรมะ
ฟังธรรมะฮะ
อ้าวอาจารย์ไพวันครับนิมนต์ครับได้ให้ธรรมะได้ให้ข้อคิดได้กำลังใจทุกอย่างกับญาติโยมนิมนต์
ฟังธรรมะแล้วจะไม่โง่
อืม
นั่นแหละฮะ
อะไรล่ะ ระลึกนึกถึงพี่พรศักดิ์หน่อย
ครับอาจารย์
ฟังธรรมะแล้วจะไม่เปลืองแรงไปฟังพรศักดิ์ส่องแสงจะเปลืองแรงเพราะมีเมียเด็ก
ครับ ระลึกถึงนิดนึงครับ
คือออสคีรีบูนด้วย
ครับอาจารย์
ฟังธรรมะแล้วจิตใจจะไม่ไหววุ่น
นี่
วุ่นวายก็เป็นวายวุ่น
วายวุ่น
ไปฟังพี่ออสคีรีบูน
นะ
เพลงอะไรก่อน <laughs> มีเพียงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอ
นี่ของออสคีรีบูน
ยุคแปดศูนย์ เก้าศูนย์เขาจะรู้
ครับ
เอาละอาจารย์ครับมนุษย์นี่มานะแปลว่าใจอุสยะแปลว่าสูง
ครับอาจารย์
มนุษย์เป็นผู้มีใจสูงคือสูงอย่างไรสูงด้วยอะไรพระอาจารย์ไพวัน
สูงด้วยใจครับอาจารย์สูงด้วยการกระทำคำพูดคำจาอะไรทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยูมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำคิดต่ำเป็นได้แค่เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมามีต่อครับอาจารย์ว่าไงฮะ
ครับฮะ จู่ๆก็โยน
เอามันมีต่ออีกตอนนี้
ผู้ใดเป็นคนอีสานยกมือขึ้นโยมคนอีสานมาแล้วแต่ว่ามาอยู่ทั้งที่ คนอีสานจริงๆไม่ต้องให้ยกมือก็ได้
ทำไมฮะ
ใช้วิธีนับเอา
นับเอาฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนับไปเรื่อยๆ
ถึง
ถึงคนร้อยเอ็ดเมื่อไหร่นั่นคนอีสาน ก็ไปถึงบูมพอดีบูมน้อยร้อยเอ็ด
นะฮะ
นะเอาคนเหนือคนเหนือ อ่าเหนือนี่พี่น้ำฟ้าเป็นคนเหนือ่
คนเหนือยกมือ นี
ว่าเขาสวยกว่าคนเหนือ
ใช่ฮะ เหนือเหนือนครราชสีมามานิดหนึ่ง <laughs> เหนือแต่แต่เจ้า
อืมเหนือแต่แต่ คนภาคกลางภาคกลาง
ภาคกลาง
ผมมีทุกภาคเลยภาคใต้ภาคใต้
อื ม
ตะวันออกตะวันออก
มีภาคสองไหมฮะ
ภาค เอาภาคแรกให้รอดก่อนพี่
อ๋อภาคแรกครับอาจารย์
นี่มีหลายภาคนะมาอยู่ด้วยกันมาจากหลายที่หลายแห่งมาอยู่ที่นี่บ้านพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้า
ครับ ครับ
นะก็ต้องมีกฎมีระเบียบเมื่อกี้นี่ไปทิ้งขยะในชักโครกไม่ได้นะ
นะฮะ ไม่ได้
ทิ้งขยะได้เท่ากับแช่งก็เป็นการบอกอย่างหนึ่งว่าอย่าทิ้งขยะเพราะเดี๋ยวมันตันมามันจะใช้ไม่ได้
แช่ง คนไทยต้องงี้เลยครับอาจารย์
อ่าเขาบอกเหนือไม่มีช้าง
ทำไมฮะ
กลางไม่มีขวาน
ครับ
อีสานไม่มีควาย
อืม
ใต้ไม่มีงู
ครับ
เหนือไม่มีช้างมีแต่ จาง
จาง
นี่กลางไม่มีขวาน
เจ้า
นะกลางมีขวานพูดขวานไม่ได้เขาพูดฝาน
ทำไมฮะ ฝาน
ลูกไปเดินเตะแจกันไปว่าลูกขออภัยฟายทำอะไรไม่ได้ฟาร์มแต่ฟาดแล้วไม่ฟาดเลยเนี่ย อีสานไม่มีควายดังๆอีสานไม่มีควายมีแต่ไม่ต้องไม่ต้องดีกว่าไม่ต้อง วอแหวนมันจะสระอามันจะหายไปจากวอแหวน บอกว่าอะไรมันอันตรายมันจะพอพันเส้นเซอร์
ธรรมดา
ใต้ไม่มีงูมีแต่งู
อู
ฮอนกฮูก วันนี้เรามาจากหลายที่หลายแห่งมาจากร้อยพ่อ ร้อยพ่อ เวอร์เวอร์เวอร์ ร้อยพ่อร้อยแม่ก็พอ
ครับ
ร้อยพ่อพันแม่พ่อเก่งเหลือเกินอัตราตั้งหนึ่งต่อสิบ ยุให้พ่อเจ้าชู้แล้วเนี่ย ความคิดก็จะมีหลากหลายนิสัยใจคอก็จะแตกต่างกัน
อืม ครับ
พอมาอยู่ในบ้านแห่งนี้ครอบครัวแห่งนี้
ครับ
ก็ต้องมาปรับก็ต้องมาจูนยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น
ครับ
อ่าบางคนก็อาจจะยอมรับได้เลยก็ปรับตัวได้เลยเข้ากับพี่กับเพื่อนกับน้องได้เลยบางคนก็อาจต้องใช้เวลาก็ต้องใช้ความรักความเมตตาความเข้าใจ
อืม ครับ
ต้องชื่นชมพี่น้ำฟ้าพี่หมอปลาและทุกท่านที่เกี่ยวข้อง
สาธุ
ที่ทำตรงนี้เอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมียเขามาอมไม่ใช่เรื่องง่าย แค่จัดภาคฤดูร้อนโอ้ยน้องเนนน่ารักน่ารัก ถึงเวลาบางทีก็ไม่ได้น่ารัก
ทำไมครับอาจารย์
ก็ต้องมีดุมีว่ามีร้องไห้อยากกลับบ้านอาตมาเนี่ยยกแผนกอ่อยเล็กน้อย
อ่า
ปลอบใจไม่ให้เขาอยากกลับบ้านหาอะไรเขาสนุกเหมือนเมื่อกี้เจอน้องโอชา
โอชา
เออพ่ออยากให้
ถามถามโอชาว่าไงฮะเมื่อกี้
ถามว่า
แม่ดุไหม
เออ
นะฮะ
เอาต่อสิ
เอาโอชาบอกว่าแม่ไม่ดุ
เออ
นะฮะ แม่ไม่ใจดีมาก
ครับ ตามใจทุกอย่างขออะไรก็ให้
ตามใจทุกอย่าง นะฮะ
แม่ได้ทีพ่อหงายเลยเป็นเรื่องของเด็กเนาะ
ไม่ใช่น้องน่ารักครับเพิ่งสามขวบเองโอชาน่ารักมาก
เราจะมีธรรมะอะไรในการปรับตัวอยู่ร่วมกันครับท่านพระอาจารย์ไพวันครับ
นี่
มาจากหลายที่หลายแห่ง
ผมชอบมากเพราะฉะนั้นผมชอบอะไรอย่างหนึ่งแต่พวกที่ผมชอบ
ครับ
ที่นี่มีโรงทาน
อืม
โรงทานนะฮะบ้านพี่หมอปลาเนี่ยทำโรงทานเลี้ยงข้าวทุกวันนึกถึงตอนสมัยอยู่โรงเรียนเลยมีถาดหลุม
อ่า
นะฮะแต่ว่าที่นี่เลี้ยงทุกวันยกเว้นวันที่หนึ่งวันที่สิบหก
เพราะ
เพราะพี่หมอปลาบอกว่าวันที่หนึ่งวันที่สิบหกมันเอาเงินไปซื้อหวยหมดฉะนั้นให้มันเอาเงินจากที่มันซื้อหวยไปซื้อข้าวกินเอง
อ๋อ
<laughs> นี่ไงให้ด้วยสอนด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าให้อย่างเดียวแล้วก็ไม่รับบริจาค
อืม
พี่หมอปลา
อ๋อ
สโลแกนคือไม่ขอแต่ถ้าใครอยากจะมาจะมาเอานู่นเอานี้มาให้ยินดี
อ๋อ
นี่นะฮะทำด้วยใจจริง
จะพูดขัดใจโยมไม่ได้นะ
ๆทำไมครับอาจารย์
ใครชอบเล่นหวยบ้างยกมือสิ
มีมีไหม
ไม่กล้ายกอายเขายักคิ้วก็พอ ใครชอบเล่นหวยยักคิ้วสิ อ๋อคืออาตมาเนี่ยจะไม่เทศห้ามเรื่องหวยเลย
ครับอาจารย์
เพราะว่ายายตาลแม่อาตมาซื้อทุกงวด
เอา
พรุ่งนี้หวยออกมาแล้วกระป๋องแป้งไม่ทาให้เรานะไปทาให้คนต้นไม้ใหญ่
ทำไมฮะ เอา
เอามือลูบด้วยเวลาทาแป้งให้ต้นไม้ลูกเนี่ยต้องเอามือลูบเองแม่แค่โปะให้
ครับ
เอามือลูบแถวบ้านเรียกขูดในขณะที่ขูดมีเสียงมาจากโคนต้น
ครับ
หมายเลขที่ท่านขูดไม่สามารถออกได้ในงวดนี้ โอ้แม่อาตมาซื้อแค่ยี่สิบพอโยม
อันนี้ยังเบาครับอาจารย์หลังๆนี่มีจุดธูป
ยังไง ยังไง
นะฮะจุดธูปบางทีมันจุดแล้วจะมีเลขใช่ไหม
อ่า
บางอันจุดไปเป็นข้อความเลยฮะ
ว่า
เลขนี้เจ้ามืออัน
เลขนี้เจ้ามืออั้นเลย
อันเก่ง
แต่คนบ้าหวยนี่บ้าจริงนะ
สภาพ ครับ
ขนาดพระให้ศีลให้พรยังตีเป็นหวย
ยังไงฮะ
คนอีสานบ้านผมเนี่ยแหละครับ
ครับ
นะโมตัสสะโหกระดิกแล้วภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทแทงซานะ
อืม
ทักษะยังหูเพี้ยนเป็นแทงซา
แปลงซะ
เนี่ยกฐินอย่างเงี้ยเจ้าวาดแกแบบบารมีเยอะ
ครับอาจารย์
ถูกตลอด
ครับ
เขาไม่ไปกฐินวัดอื่นเลยวัดอื่นไม่มีกฐินยังไงสงสารยังไงก็ไม่ไป
ครับ
มาวัดเดียวหลวงพ่อได้ยินข่าวว่าโยมเริ่มงมงายแล้วเหมือนพี่หมอปลากับท่านไพวันกับพี่น้ำฟ้าและทุกท่านไปเนี่ยไปกำจัดความเชื่อที่งมงาย
ครับ ครับอาจารย์
หลวงพ่อท่านก็เลยไม่ให้ศีลไม่ให้พรเดี๋ยวตีเป็นหวยอีก
เอ้า อ่า
ให้ผู้ช่วยเจ้าวาดให้แทนมันจะไม่มันจะไปขังเจ้าวาดยังไงเขาก็ไม่ตีเป็นหวย
ครับ อืมอืม
เอ้าทำยังไงดีล่ะจะเสียฟอร์ม
ทำไมฮะ
หัวหน้ากฐินหัวหน้าที่จัดกฐินมาก็เลยไปหาหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพ่อก็ลินน้ำชาให้หน่อยสิโยม หวยยังไม่ได้เลยไง
ครับ
พอจะลินปุ๊บแกก็แกล้งจะให้มันไม่ไม่ให้มันโดนแก้วไง
ครับ
หลวงพ่อก็เลยบอกระวังหกระวังหก
<laughs>
หกมาแล้ว แต่ได้แค่ตัวเดียวอะสิ
ครับ
พอจะขึ้นรถพระป่ากฐินกลับบ้านเท่านั้นแหละ
ครับ
มันได้น้อยไปเลยตะโกนหลวงพ่อกำลังเดินมาส่งหลวงพ่อเดินช้าอายุเยอะแล้ว
ครับ
หลวงพ่องวดนี้อะไรงวดนี้อะไรหลวงพ่อก็โบกมือเลย เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
หกห้าห้าหกห้าห้า หวยออกมาเจ็ดแปดสาม
เอ้า
โทรมาด่าหลวงพ่อเป็นพระเป็นเจ้าโกหกโยมได้ไงเอากฐินมาทุกปีเลยหลวงพ่อบอกโกหกตอนไหนก็ผมตะโกนถามหลวงพ่อหลวงพ่องวดนี้อะไรหลวงพ่อโบกมือแปลว่าหกห้าห้าใช่ไหมเปล่าหลวงพ่อบอกว่าอย่าเล่นอย่าเล่น
ครับ
นี
อื่ มตีความผิดแล้วก็ไปโทษหลวงพ่อ
อยู่กันต้องมีพรหมวิหารธรรมสี่ข้อนะโยมหนึ่งเมตตามีความรักต่อกัน
ครับ
แน่นอนนะพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้าทุกท่านที่เกี่ยวข้องที่นี่
อืม ครับ
รักญาติโยมทุกคน
ใช่
ไม่รักไม่รับมาอยู่ด้วยไม่มาดูแลขนาดนี้เมื่อกี้เดินไปดูละ ห้องน้ำที่นี่อร่อยมากเลย
ก็รักกันนะผมดูบ่อย
ฟังมุกนี้กันสิ
อ่ะครับพระอาจารย์เชิญ
ห้องน้ำที่นี่ เนี่ยก็ไม่ฟังเราอะ
อ่ะเชิญ
ตลกมุ่งมุ่งของตัวเอง
เอาสิเอาไปสิ
ห้องน้ำที่นี่อร่อยมากโยม
ครับ เอา
ภาษาอีสานเอิ่นขี่แซบแซบ แปลว่าสะอาดสะอ้าน
อ๋อห้องน้ำสะอาด
ห้องน้ำสะอาดภาษาอีสานเอิ่นขี่แซบแซบเพราะได้ไปกินเนี่ย ทายแต่มันมีแห้งมันสะอาดสะอ้านนะละ
อ๋อครับ
นะเราก็เนี่ยดูกันรักกันเราถึงได้มาอยู่ตรงนี้นะอาคารสถานที่รายการตีท้ายครัวกำลังออกแล้วตอนนี้
ครับ
แต่เราไปตีท้ายครัวจริงๆ
อืม
สะอาดสะอ้าน
ตีท้ายบ้านเลยวันนี้
ที่พักที่อะไรโอ้โหดูแลดีถ้าไม่รักจริงไม่ทำให้สะอาดขนาดนี้เมื่อกี้ที่มีข่าวมีข่าวไงที่อยู่แออัดกันแบบโอ้โหไม่สะอาดอะไรที่พี่หมอปลาไปนั่นแหละ
ใช่ ครับ
ที่ทำให้เสียน้ำตานั่นแหละ
ที่นี่ไม่มีนะฮะ
ที่นี่สะอาดสะอ้าน
ที่นี่เรามีสโลแกน
ว่า
ถ้าไม่จ่ายสามหมื่นออกไม่ได้
อืม คนละ
คนละที่คนละที่ขอโทษโทษขอที่ขอโทษที่จำผิดขอโทษโทษ
คนละที่กัน เรา เรารู้แล้วเอ๊ะทำไมที่นี่ไม่ไม่เคยขาดผักที่จะให้โยมได้กินเลย
ทำไมครับอาจารย์
ซ้ายขวาชาวบ้านก็ปลูกผักไว้
ใช่เอ้า
พี่หมอปลาก็ให้พวกเขาไปเก็บมานะ โดยที่ไม่บอกเขาเลย
สวนข้างบ้านก็คือสวนเรา
ใช่ส่วนข้างบ้านแล้วกับส่วนเรา
ไม่มีที่จริงพี่หมอปลาปลูกหลายอย่างนะ
ปลูกอะไรบ้างครับ พี่ติดให้พูดไป
ก็มะโคมะเขือมะเขือทงมะเขือเทศครับอาจารย์ตอนนั้นได้พาไปดูอยู่ตอนนี้เอามาประกอบอาหารบ้างที่นี่บ้าง
ครับ ปลูกตลอดว่าดินดีน้ำดีนะที่นี่นะ เนี่ยก็เมตตามีความรักต่อกันถ้าเราเมตตาต่อแม่พระธรณี
ครับ
ต่อพระแม่คงคาแม่น้ำ
ครับผม
ต่ออากาศนะท่านก็จะตอบแทนเราดีอุดมสมบูรณ์ถ้าเราเอาแต่สารเคมีใส่ท่านท่านก็โอ้อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
นะแม่อาตมาเคยปลูกผักขายเป็นปลูกผักไร้สาร
ที่นี่ไม่มีนะ
ไร้ ไร้สารพิษแล้วครับเปล่าไร้สารอาหาร นะบางที่เนี่ยเขาไม่ฉีดยาฆ่าแมลงนะ
ทำไมฮะ
เขาจะราดเลย
เอ้า
ไม่มีไม่มี
ทำไมมันต่างกัน
ที่นี่ปลอดภัยสองมีกรุณาสงสารอกเห็นใจกัน
อ่าปลอดภัย ครับ
ข้อที่สองเนี่ยที่นี่มีเยอะ
มีเยอะ
เห็นอกเห็นใจกันจึงได้มาอยู่ที่นี่เยอะเลย
ครับ
ข้อที่สามมุทิตาก็ยินดีต่อกันเนี่ยหลายๆท่านที่มาอาตมาถามใครมาที่นี่ครั้งแรกยกมือขึ้น
ใช่
มาที่นี่ครั้งแรกนี่นี่หลายท่านมาครั้งแรก
โอ้โห
หลายท่านเอาของมาอะไรมานะด้วยความที่เห็นที่นี่เห็นอกเห็นใจคนอื่นสงสารคนอื่นโยมเห็นใครเดือดร้อนทนไม่ได้ช่วยเหลือโยมได้ยินใครเดือดร้อนทนไม่ได้ช่วยเหลือโยมมีคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์
โอ้โห
ยังไม่ได้เป็นนะแต่เริ่มมีคุณสมบัติ
อืม
ล่าสุดในทีมรักน้องน้ำรอการระบายเป็นทีมที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครับ
เขาก็ส่งภาพตู้เย็นของคนที่ถูกน้ำท่วมมา
ทำไมฮะ
มีไข่อยู่สองฟอง
โอ้
มีของอยู่นิดเดียว
ครับ
ไอ้ตู้ที่เก็บของทานเขาอะเหลือเอาตรงๆมาม่าอยู่หนึ่งห่อ
อื
มีข้าวสารอยู่หนึ่งห่อ
ครับ
รู้เลยว่าคนที่น้ำท่วมถูกน้ำท่วมเนี่ยเขาขาดแคลนยังไงเขาออกมาไม่ได้ถ้าไม่มีคนไปส่งให้เขา
อื ม
นะซึ่งก็เสี่ยงชีวิตนะ
ครับ
ถ้าเรือหลุดออกนอกอะไรถนนอะไรมันก็อันตราย เนี่ยอาตมาก็เลยชอบท่านไพวันก็ช่วยเรื่อยๆพี่หมอปลาพี่น้ำฟ้าก็ช่วยเนี่ยเรามีคุณสมบัติของพระโพธิสัตว์แล้วนะอย่างท่านไพวันนี้ก็
ช่วย
มีคุณสมบัติแต่ว่าจะมีคำหลังคำหน้ายังไม่มา
ทำไมฮะ
โพธิยังไม่มาสัตว์มาก่อน
โอ้ย
นะฮะมาทั้งสองอย่างนั่นแหละฉะนั้นขอบคุณทุกท่านที่ท่านเห็นใคร
ครับอาจารย์
ได้ยินใครเดือดร้อนท่านทนไม่ได้ท่านมาช่วยเหลือเนี่ยท่านมีคุณสมบัติพระโพธิสัตว์แล้วถ้าพระเราก็หลวงพ่ออลงกตอย่างเงี้ย
อืม ครับ
เห็นใครเดือดร้อนไม่ได้อะไรต่างๆผู้ปงผู้ป่วยอะไรต่างๆท่านดูแลช่วยเหลือมีเด็กไปว่ายน้ำว่ายน้ำไม่เป็นตายท่านก็ไปสร้างสระว่ายน้ำให้ที่โรงเรียนสนามบินที่ขอนแก่น
โอ้
นะคนแก่คนเฒ่าท่านก็ช่วยตลอด
ใช่
เนี่ยขอบคุณมากสุดท้ายอุเบกขาวางเฉยวางใจเป็นกลาง
อืม
บางสิ่งบางอย่างเราควบคุมได้บางสิ่งบางอย่างก็ควบคุมไม่ได้เราอาจจะต้องปล่อยวางปลงเป็นหารฟุ้งซ่านเป็นคูณทุกคนทุกท่านเจอบางอย่างต้องป่ลงถ้าเราไปฟุ้งซ่านมันจะคูณเข้าไปอีกครับอาจารย์ครับอ่ะปิดท้าย
นี เยี่ยมเลยครับอาจารย์
ครับใครป่วยฮะ เยี่ยมเยี่ยมอะไรฮะ
เอา ไม่ใช่ที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยดีมากเยี่ยมมากเป็นไงพระอาจารย์มาครั้งแรกด้วย
ฮะ
บ้านพี่หมอปลา
ก็ เซอร์ไพรส์เยอะฮะเซอร์ไพรส์ตั้งแต่นักข่าวมาเยอะแล้ว
ทำไมฮะ ไม่สภาพตอนนี้บรรยากาศผมรู้สึกเหมือนผมนั่งอยู่ในศาลาวัดนะ
เออ
คนอะไรสร้างบ้านให้เหมือนศาลาวัด
อ
นะฮะสายืทรงสายสิญจน์นี่มาเต็ม
ม แล้วโยมพ่อของ
นี่พระหมอปลานี่ดีอย่างนะฮะ
ยังไงฮะ
คือเป็นคนที่เอาของดีไล่ของเสีย
ยังไง
คนไม่รู้นะเขาเรียกว่าหมอปลาไปว่าคนอื่นงมงายตัวเองงมงายนู่นนี่นั่น
อ่า
แต่ถ้าใครไม่รู้จะไม่รู้นะฮะอันเนี้ยที่เนี้ยคือศาลาทำวัดครับอาจารย์
ธรรมะสวดมนต์เหมือนวัดเลย
นี่แต่ก่อนที่ไม่มีโควิดเนี่ยคนป่วยไม่ได้มาอยู่เฉยๆนะครับอาจารย์จะมีเวลาช่วงเวลาทำวัดใช่ไหมฮะพี่น้ำฟ้ากี่เวลาฮะตอนที่นี่ทำวัด
อ่า อ่า
เช้าเย็นค่ะ เช้ากับเย็นตีห้ากับหนึ่งทุ่มค่ะ
เช้าเย็น เนี่ยก็คือบางทีคิดบ้างตัวเองว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่แต่พอได้มาอยู่ที่นี่ได้มาทำวัดสวดมนต์ใจมาฟอกใจใจดีขึ้นทุกอย่างมันก็ดีขึ้นด้วยฮะความคิดก็ดีอะไรก็ดี นี่ฮะเรียกว่าเอาของดีไล่ของเสีย
ใช่เหมือนตอนอาตมาบรรพชาสามเณรหรือบวชเณรพระอาจารย์ไม่ให้ทะเลาะกัน
นี่ฮะ ใช่ ครับ
แล้วมันมีเณรรูปหนึ่งชื่อสามเณรช่วงชิงชัยเราไปอ่านชื่อเขาสามเณรช่วงชิงชัยด่าเราจะต่อยเราเป็นเณรด้วยกัน
เอ้า ต่อยทำไมครับ
เขาไม่ชอบที่มีคนมาอ่านชื่อเขาคนไม่ชอบกันแค่นี้เลยนะเราก็ไปสามเณรสมปองไปอ่านสามเณรช่วงชิงชัยจะต่อยเรา
เอ้า
ไอเราก็ตอบโต้ไม่ได้เพราะพระอาจารย์บอกว่าอย่าทะเลาะกัน
ครับ
อาตมาก็เลยอาศัยบทสวดมนต์นี่แหละตอนตีห้าหนึ่งทุ่มเหมือนที่ที่น้ำฟ้าบอก
ครับ อืม
แอบด่าเขานิดนึงเราเป็นเณร
เอ้า
ไปด่าชัดเดี๋ยวพระอาจารย์จะว่า
ครับ
องค์ใดสมมติเป็นเณรช่วงชิงชัยนี่เณรสมปององค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดาน
อ่าผมจะ เอ้า
คิดว่าเขารู้ไม่ทันเลย เณรช่วงชิงชัยมันรู้ทันมันก็หันหน้าตวัดกลับมาสัตว์โลกทั้งชายหญิง เราคอยดูต้องคอยรอบทปลงสังขาร เคยท่องบทปลงสังขารไหมที่นี่ มนุษย์เราเอ้ยเกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ไม่ไป เห็นแต่ฝูงแร้ง เห็นแต่ฝูงกา เห็นแต่ฝูงหมาอยู่อย่างกินกิน
อาจารย์อาจารย์หมาไปทางนู้นไม่ได้เลยฮะ
เนนช่วงนี้ใช้มารู้ทันสมมติที่เป็นเนนช่วงนี้ใช้นี่เนนสมปองตวัดหน้ากลับมาดูหน้าสมเพชจะดู
เออ ครับ ครับ
อาศัยบทสวดมนต์สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร นิดนิดหน่อยๆ
อืม
พระอาจารย์ก็เข้าใจว่าเราสวดมนต์เสียงดัง
อ๋อ
ชื่นชมเราใหญ่เลย
ที่ไหนได้คือด่าเพื่อนล้วนๆนะ
ใช่ สิบสิบห้าวันจะลาสิกขาจะไปบรรอาจะไปเรียนมหนึ่ง
ครับ
พี่เนรบุญมีเลยบอกมีแววอยู่ต่อเลยสวดมนต์เสียงดังดีเนี่ยเพราะสวดมนต์ด่าเพื่อนแท้ๆ
โอ้
เลยได้อยู่มาจนถึงทุกวันนี้
นี่
นี่ไม่ใช่หรอกฮะก็เป็นคำแซวเฉยๆก็มีโอกาสที่จริงว่าจะบรรพชาแค่ปีเดียวก็แถมมาเก้าปีเป็นสิบปีเป็นพระก็ยี่สิบปีแล้ว
ใช่ ก็เหมือนหลายคนที่อยู่ที่นี่ฮะ
ฮะ
คิดว่าจะอยู่สัปดาห์เดียว
อืม
แต่บางคนนี่อยู่มาห้าปีแล้ว
โอ้ทำไมติดใจอะไรตรงไหนยังไง
ไหมฮะกับข้าวอร่อย
อ๋อ
กับข้าวบ้านหมอปลาไม่มีอะไรบ้างฮะไอ้อะก็ต้มฟักนะฮะ
อาหารดิ อ๋อ
ต้มฟักต้มบวบต้ม <laughs> เราไม่เน้นอะเราไม่เน้นเนื้อนะฮะที่นี่กินเจ
บอกกินเจ
เน้นเน้นผักนะล้อเล่นเขาอาหารเขาก็ดีอยู่
แซวอะไรที่นี่กินเจแค่สองครั้ง
ทำไมฮะ
ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่า ครั้งแล้วครั้ง
สภาพ
อันนั้นน่ารักดี
นะฮะ อืม
นะก็ดีใจได้มาเจอไม่คิดว่าบรรยากาศเอาตรงๆสะอาดสะอ้าน
ดีใจ สะอาด
ตะลึงแต่ร้านกาแฟแต่ไม่จำหน่าย แจกฟรีนี่ก่อนกลับเราก็จะไปเอาอีกลูกละแก้วคนละแก้ว
ใช่ เปิด how to เปิดร้านกาแฟยังไงให้เจ๊ง
เออ
นะฮะ
เปิดมาห้าปีมีทุกอย่างที่ร้านกาแฟมียกเว้นราคา
ไม่มี
เพราะไม่ได้ขาย
ไม่ได้ขายฮะ
ไม่แปะราคาเพราะไม่ได้ขายไม่ผิดกฎหมาย
ไม่ขาย ครับ
เนี่ยวันนี้ก็ถวายแก้วเราด้วยเราก็ขอกาแฟด้วย
ใช่
ก็อนุโมทนาคนเราถ้าจิตใจไม่มีพรหมวิหารธรรมนะ
ครับอาจารย์
หันซ้ายก็เมตตาพรหมสี่หน้าหันขวาก็กรุณา
ครับ ครับ
หันไปด้านหน้าก็มุทิตา
ครับ
หันไปด้านหลังก็อุเบกขา
โอ้
เป็นพรหมสี่หน้าเราก็เป็นพรหมสี่หน้าด้วยนะ
ครับ
หันไปหาพ่อแม่สามีภรรยาลูกหลานก็มีเมตตารักเขาทุกคน ใครเป็นปู่ย่าตายายยกมือขึ้น ให้เราเป็นร่มโพล่มไทรนะพ่อนะแม่นะ ใบดกหนาลูกนกลูกกามาอยู่ฝนตกก็ไม่เปียกเกินไปเพราะใบเยอะ
นี่
ลมพายุพัดก็ไม่หนาวเกินไปเพราะใบดกหนา แดดเปรี้ยงๆมาก็ไม่ร้อนเกินไปเพราะว่ามีใบดกหนา
อืม
อย่าเป็นปู่ย่าตายายพ่อแม่ที่เป็นร่มมะพร้าวร่มมะตูม หล่นใส่หัวลูกโป๊ะปะโป๊ะปะกูว่าแล้วกูว่าแล้ว เขาก็จะไม่มีที่พึ่งอยากให้เราเป็นร่มโพล่มไทรนะพ่อนะแม่นะ หันไปขวาก็กรุณาเห็นอกเห็นใจกันเถอะคนไทยด้วยกันถ้าเราเห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์แสดงว่าเรายังเป็นมนุษย์อยู่ มุทิตาก็ยินดีอย่าไปอิจฉาริษยากันอยู่ด้วยกันก็กระทบกระทั่งกันบ้าง ขอที่ไม่รังเกียจก็คือขอโทษให้ที่ไม่เสียก็คือให้อภัย ใครขอโทษให้อภัยได้คนนั้นสุดยอดเป็นลูกผู้ชายลูกผู้หญิงตัวจริง
ครับ
และสุดท้ายก็อุเบกขาวางเฉยวางใจเป็นกลางในบางเรื่อง
ครับ
รับรองจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเอวังก็มีด้วยประการราชนี สาธุ ให้พรตอนท้ายเนาะ
ครับ
เพราะท่านไพวันจะได้เข้างานต่อไป อ่าก็สุขภาพร่างกายเอาพนมมือสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตแจ่มใส ร่ำรวยความสุขร่ำรวยความดีร่ำรวยน้ำใจร่ำรวยธรรมะในจิตในใจ ร่ำรวยเพื่อนสนิทมิตรสหายปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จแก่ทุกคนทุกท่านขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐานขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัยขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรคให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยเจริญวัยเจริญศรีทวีงามทุกท่านทุกคนเทอญเจริญธรรม
สาธ
ท่านไพวันเข้างานอาตมาก็จะขออนุญาตไปงานศพหมอเสงเรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
ุ อ๋อ
เห็นพี่วุฒิไปเปิดตู้เซฟเงินท่านเยอะมากท่านจากไปแล้วก็เอาไปไม่ได้
ครับ
อาตมาเลยว่าจะไปเอา
<laughs>
เปล่าฮะสนิทกับหมอเสงสนิทกับคุณเล็กภรรยาหมอเสงจะไปให้กำลังใจคนเราสูญเสียก็เสียใจแต่คนที่ไปจะแบ่งเบาความเสียใจคนละ
เออ อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไปสิบคนแบ่งเบามา สิบเปอร์เซ็นต์ ไปร้อยคนแบ่งเบา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่เสียใจเลยยังเสียใจอยู่แต่เขาจะมีกำลังใจเพิ่มขึ้น อาตมาก็เสียพ่อนะเนี่ยหมอเสงก็เป็นทั้งพ่อก็ได้สามีก็ได้นับถือเป็นเป็นพ่อเป็นสามีท่านจากไปก็เป็นกำลังใจนะคุณโยมนะอ่ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุตาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระลัง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านเจริญพร